ค่ะตอนนี้เรามาที่ Center One นะคะ ร้านราเมนนะนะคะ เนื่องจาก ทนกระแสไม่ไหว กระแสก็คือราเมง 25 บาททุกเมนู ฝากพลิกเมนูให้หน่อย
พลิกเมนูนั่นนะ
พลิกเมนูนานูน
อ่ะด้านนี้ก็มีอ่ะ
อ้าวตรงนี้ได้ไหมอ่ะ
ค่ะกับหัว
เฮ้ยมีแบบเครื่องเคียงอะไรอย่างเงี้ยนะ
นี่ทุกเมนูนะคะ 25 บาท อ้าวอานารุโตะให้โอตินหน่อยกลับด้านเลย
ไหนอะ
ไหนขอดูหน่อย อ๋อ นี่มาด้วยกันทั้งหมด
เยอะมากอ่ะ
เขากำลังจัดโต๊ะให้เราอยู่นะคะ ค่ะ แล้วก็ต่อนะคะ เอาอันเนี้ย ทุกอย่างละหนึ่งทุกอันนะคะ
โอ้
แล้วก็ ปูอัดหนึ่ง แล้วก็เกี๊ยวซ่าหนึ่ง
เกี๊ยวซ่า5 ชิ้นหรือ2 ชิ้นคะ
เอาแค่หนูไม่กินนะเจ๊เอาแค่2 ชิ้น อันนี้คือหมายถึงว่าเซตเนี้ยได้2 ไม้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะถ้าเป็นปูอัดหรือไข่หวานลูกค้าจะได้2 ไม้นะคะ
อ่ะอันนี้หนึ่งอันนี้หนึ่ง
ได้ค่ะลูกค้ารับเป็นปูอัดหรือไข่หวานคะ
ค่ะ เอาไข่หวาน โอเค คนอื่น
แกงกะหรี่ค่ะกับราเมงซุปโยสุ เออโชยุใช่ไม่ใส่ผักนะคะ ทั้งคู่เลยแล้วก็
ค่ะ
เอาเป็นหมูค่ะ เอาแล้วก็หมูทอดหนึ่งค่ะข้าวญี่ปุ่น
กินน้ำอะไรลูก
เอาน้ำอะไร
น้ำอะไรบ้างอ่ะ
มีน้ำส้วมจะกินครับอะไรนะ
มีน้ำแดง มีโคลา มีโคลาจะกินสไป
มีรีโอจะกินช้า
โชจู
เอามาสองสามน้ำ คนนี้คือกินอะไรก็ได้ ดูท่านั่งอะสบายสบายบ้านเรา
ชิว
ชิวๆ
นะคะหมูทอดนะคะข้าวญี่ปุ่นนะคะ
ค่ะ
25อย่างละชามนะคะ5 เซตนะคะแล้วก็จะเป็นปูอัดเกี๊ยว2 ชิ้นข้าวโชยุ1ชิ้นนะคะ
ทุกคนก็ฉีด ฉีด ฉีดฟ้ามียาเจน โอเคปลอดภัยนะคะ
เจ๊
ก็ใช้มือกินราเมนได้ มานะจ๊ะทยอยมาแล้วนะจ๊ะ
เหรอ อืม
ของไฟฟ้าอะไรบ้างวะ
ไม่เอาเหรอไม่เอาน้ำเหรอ
กับโซยุใช่ไหม
อืม
มาจ้ารัวๆจ้า
ไม่เคยดูเหมือนกัน เดี๋ยว
โอตินอร่อยไหมครับ
พอดีออกมาข้างนอก
อร่อยมาก ชื่นใจ
ได้
อร่อยไหมเจ้ อร่อยคุ้มไหม อันนี้ชามนี้เท่าไหร่ อ๋อ ก็ไม่แพงหรอ
เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย
ได้นะ กินได้นะ แต่ขอถ่ายรูปก่อน
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ซุปข้น
ฮัลโหลครับ
มาแล้วจ้า ที่เราสั่งทั้งหมดนะคะ 25 บาท โอตีนอันนี้ว้าวไหม
ฮะ
ชาม25 บาทว้าวไหม
เหมาะกับตินมากอ่ะเพราะตินกินน้อย
อ๋อ
อ่ะเดี๋ยวขออินเสิร์ตแป๊บ
อะไร ว่ากินได้ไหม
อืม
ชอบซอสมันนะ
อันนี้น้ำอะไรนะแกงกะหรี่
อ่าแกงกะหรี่
โชยุ
โชยุ
ซุปข้นแล้วก็
อืม
อะไรอีกก็ไม่รู้
จำไม่ได้
จำไม่ได้อันนี้แบบแห้ง
อ้าวพี่จะกินในนี้อ่ะ
ชิมทุกอันเลย
เอาเลยทุกคนได้เลยหยิบเลยพี่เอกหยิบ
พี่เอกโอเค
เลือกเลย
อะไรวะ
ได้หมด นี่
มีแกงกะหรี่ด้วย
นี่นี่นี่
ใช่ใช่
เป็นยังไงวะก๋วยเตี๋ยวแกงกะหรี่ ก็เป็นแกงกะหรี่
นี่นี่นี่ใส่ผักนะพี่
ก็เป็นแกงกะหรี่ที่ใส่เส้นอ่ะ
ใช่ เหมือนเอาน้ำ
เลยไหนกินเลยเข้าไป
จะสั่งเหรอ อืม
มันดีอย่างเงี้ย
อืม
เอาข้าวอีกไหม โอ้แม่ตักรีบเลย
หมูอร่อย
หมูอร่อยจริง
อร่อยเหรอ
อืมดี
อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยไหม คุณฟ้าอร่อยไหม
อร่อยมากค่ะ
คุณฟ้ากินอะไรบอกอร่อย
ซุปแกงกะหรี่ค่ะ
ไม่หมูของโกเจนเหรอ
น้ำซุปโชยุอร่อยอืม
โรยก่อน
อร่อยนะหมูอ่ะ
เลิศเนาะ
ขวดขวดธรรมดา
โค้กอร่อยไหมโค้ก
โค้กก็อร่อย
เออเจ๊ เอาข้าวเปล่าครับถ้วยหนึ่ง เอามาอีกสองแบบ แล้วก็เอา ซุปแกงกะหรี่ครับสองไม่ใส่ผัก ใครเอาอะไรไหม หมูทอดอีกหนึ่งด้วย
แป๊บนึงครับ
ขอโทษขอโทษ
เปิดไม่ทันเลยค่ะ
ชามใหญ่มากเลยเนี่ย ชามใหญ่มากเลย
ได้แล้วพี่อืม
เอาละได้
มือใหญ่กว่า
นักรีวิวเนาะมือ แต่นึกได้ว่ามือดำก็เลยออก ชามแบบว่าไม่ได้เล็กนะเทียบ
อืม
ยังไงดีวะ
อันนี้ก็ของมาแล้ว
อย่างนี้
แบบว่าไม่ได้เล็กนะโคตรเล็กอ่ะ
เนี่ย
ใหญ่ชามใหญ่เทียบมือ
เค็มหรอไม่ชอบ
มีสั่งเพิ่มครับโซนนี้
อันนี้อะไร
ซุปข้น
ทุกคน
โปรตีนลองราเมงสิ
อืม
ดีนะลูก
โอ้จริง
อันนี้คือไข่หวานเมนูอะไรไม่รู้สักอย่างอ่ะ ดีเนาะ
รสชาติเป็นไงเจ๊
ได้อ่ะ มันเค็มๆหวานหวาน คล้ายๆข้าวเม่าอ่ะ
เหมือนจะเรากินข้าวเม่ามาเมื่อกี้เนาะ
อันนี้มันกรอบอ่ะ
เออเนี่ยมันเป็นแบบว่ากลมๆเป็นกลีบๆเป็น
เป็นหนึ่ง
อูอู
อูมๆอ่ะมันหนมอะไร
กว่าเปอร์เซ็นต์ของอาหารที่มีเป็นสาหร่าย
มีที่ระวังแล้ว
คือแบบ
ถ้านี้เป็นสาหร่ายด้านบน
หมูดีมากหมูชาชูแบบคุ้มมากสมราคามาก
ข้างล่างเป็นเศษปลา
จะเสียไม่ใช่ปลา
ก็มันเป็นผงๆอ่ะ
โอเค
แล้วช้อนอยู่ไหน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
งั้นอันทานพี่ฟ้าขอครึ่งหลังเลยไหมติน ทำไมอ่ะมันอร่อยนะ
ขอพี่แนนขอชิ้นที่เหลือได้ไหมล่ะ
คนเดียวเลยเหรอ นิดนึงได้ไหมนิดนึง
ขอ
เดี๋ยวเรากินสองจานให้หมดก่อน
อ๋อกินสองชามไม่หมดก็
ขี้ชิดเปล่า
เดี๋ยวถ้ายังไม่อิ่มก็มากกว่านั้น
โอ้ my god
แค่นี้แม่ตั๊กก็แบบ
โอตินบอกกล้องดิเนี่ยเดี๋ยวร้านเขามาดูให้โอตินกินฟรีบอกเขาอร่อยปะ
ดีใจแล้วเนี่ย
อะไร
เนี่ยอร่อยไหม
อร่อยไหม ฮะ
ฮะ
อร่อยเหรอ
กินข้าวสองชามไหมอ่ะไม่เคยกินข้าวสองชาม
นี่เราล้างมือแล้วนะคะใช้มือกินได้
ทางนี้ค่ะทางนี้
เราไม่มีการใช้ตะเกียบซ่อมนะคะ ล้างมือแล้วก็เอามือกินได้
ค่ะ
นิดเดียวขอนิดเดียวเอง
นิดเดียวเหรอ
นิดเดียวจริง
เดี๋ยวหน่อย มันอิ่มความสุขอะไรนะ เนี่ย เนาะ
จนล้นออกทางตานอนตะแคงไม่ได้เลย
มาจากซีรีส์เหรอ
โหสองถ้วยจุกจุก
มันเป็นใน TikTok โอ้ยเลยกินไป
สุดยอดมาก
ท้องแตกไปเลยค่ะมุง
รัตนา พี่แนน
รัตนา
ว่าไง
ชามสุดท้ายนะคะ
เหมือนตอนแย่งกันกินหมูกระทะเลย
กำลังหาว่าใครจะเป็นคนกิน
ของกู
เออเออเออ
เดี๋ยวเราจะตัดภาพไปตอนที่เราสั่งเอาทุกอย่างเอาอันเนี้ย อย่างละหนึ่งทุกอันนะคะ
โห
แล้วก็ อันนี้ กำลังหาว่าใครจะกินพี่เอกกินไหม
เหมือนเมื่อก่อนที่เจ๊กินในโดมอนกับเพื่อนอ่ะ
เจตักกินไหม เจกินไหม โอตินกินไหมลูก
ไปกินในโดมอนกับเพื่อน
กินไหมลูก
ไม่เอาแล้วไง
แย่งกันสั่ง
ก็ต้องคุณแนนสิคะ
ค่ะหมดแล้วนะครับ ไปแล้วครับตอนนี้กำลังหาว่าใครจะจ่ายตังค์ไปแล้วครับ
ไปแล้ว
ใครนั่งคนสุดท้ายจ่ายตังค์นะครับ
พี่แนนนั่นแหละ
เพราะไม่มีตังค์นะครับ ไปคิดตังค์กันจ้า พี่เอก กี่บาท เดี๋ยวอย่าเพิ่งดูนะ แนนว่า1 2 325 บาท ไปเฮ้ยจริงเหรอมาจ้ามาต่อกันเลยจ้าอย่างต่อเนื่อง ยิงไหม เลยจ้า200จ้า นี่จุดแลกเหรียญขอบคุณค่ะ ฟ้าเล่นอะไร ฟ้า ดูเรา มาแล้วจ้า อยู่ไหนจ้า มาแล้วจ้า
ว้าว ว้าว ว้ายไม่ได้
โคตรมันครับ
มันโยกอ่ะ ไม่กล้าขับอ่ะ
โอ้ยโคตรมันจริง
กลัวมันล้มอ่ะหมายถึงกลัวมันเอ็นเลยดิ
ไม่แล้วลอยเลยนะ
ขาอันเล็กๆง่ายๆ
เฮ้ย นี่ครับนี่ก็ขับรถครับ คุณได้อันเล่นหรือยังครับ
ฮะ
ได้อันเล่นหรือยัง
เล่นไปแล้วค่ะสอง
ข้างในเจงนี่ข้างในเจง
อ้าวจบแล้ว